อร่อยฮะ
อื
แหม
บัวลอยไหว้นะเนี่ย กินแล้วบัวลอยนี่เขา เพราะอะไรนะม่า
ฮะ
เขาไหว้บัวลอยนี่เป็นเพราะอะไรนะ
ก็ว่า อยู่เย็นเป็นสุขแล้วอยู่เป็นครอบครัว
อ
ดีๆอ่ะ
ืม มาทำแบบนี้ยิ่งอร่อยเลยเนาะ
อ่า
อืม อร่อยจัง
แล้วดูสิไม่แก่เลยนะ
ค่ะ
ยังสาวสวยอยู่นั่นนะดูสิ
อืมขอบคุณนะคะ
ขณะที่ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรอะนะ
อืมค่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ <laughs>
<laughs> แหมขอให้ได้เข้าพระนิพพานนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะสาธุ
อืม ค่ะค่ะค่ะ เข้านิพพานแม่ดีดีมากเลย
ค่ะโอ้วันนี้ดีมากเลยเป็น
ฮะ
โอ้ยร่ำรวยเลยวันนี้อาม่าอวยพรตลอด
ฮะ <laughs>
โอ้ยดีจังเลย
อืมเดี๋ยวไปให้แกกินอย่างดีใจมาก
ให้ใครกินคะ ไม่ต้องตักไปให้แล้วค่ะ
อ้าวเอาไปให้แล้วเหรอ
ค่ะอาม่ากินตรงนี้แหละค่ะอาม่ากินตรงนี้แหละอร่อยอร่อยกินกินแบ่งให้ครบทุกคนเลยอร่อย
โอ้โห ค่ะค่ะ แหม ให้ขอให้ได้ให้ได้เข้าพระนิพพาน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่างเร็วไวเลย
ขอบคุณค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะ
เออ อยู่สบายสบายเลย
ค่ะ
<laughs> แม่คนเราได้อย่างนี้ดีนะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หายาก
หายากเนาะลูกสะใภ้แบบเนี้ยหายากเนาะ
<laughs> อืม
<laughs> ดูแลอย่างดีเลยเนาะกลางคืนก็ไม่ได้นอนด้วย <laughs>
กลางคืนไม่ได้นอนด้วยเหรอ
ค่ะเฝ้าอาม่าเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว
<laughs>
<laughs> แหม พูดอย่างเชื่อสนิท
<laughs>